นานมาแล้ว บนยอดเขาที่สูงเสียดฟ้า มีตำนานเล่าขานถึงเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์ ใครได้ครอบครองจะมีพลังเหนือธรรมชาติ ปกป้องจากอันตรายทั้งปวง ฉันได้ยินเรื่องนี้จากคนแก่ในหมู่บ้าน เขาเตือนว่าการเดินทางขึ้นไปอันตราย มีสัตว์ร้ายและกับดักมากมาย แต่ความอยากรู้มันห้ามไม่ได้จริงๆ แกแน่ใจนะว่าจะขึ้นไป เพื่อนถามด้วยความเป็นห่วง ต้องลองดูสักครั้ง ฉันตอบอย่างมุ่งมั่น การเดินทางเต็มไปด้วยอุปสรรค ทั้งหน้าผาสูงชันและป่าทึบ แต่ในที่สุดก็มาถึงถ้ำลึกลับที่ซ่อนเครื่องรางไว้ ทันทีที่สัมผัสมันเปล่งแสงเจิดจ้า เหมือนมีพลังงานบางอย่างไหลเวียนในร่างกาย แต่สิ่งที่ได้มาต้องแลกด้วยบางสิ่ง เมื่อออกจากถ้ำพบว่าภูเขากำลังสั่นสะเทือน แผ่นดินแยกออกจากกัน การครอบครองเครื่องรางปลุกบางสิ่งให้ตื่นขึ้น บทสรุปของการผจญภัยครั้งนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป ต้องติดตาม